สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันที่เดิมนะคะ กับกัสสามเหลี่ยมออโต้ขอนแก่นเนาะ วันนี้เรามีรถสวยๆมารีวิวเหมือนเดิมนะคะ กับเจ้า Toyota นะคะ Toyota Revo สองจุดแปด จี พี Runner นะคะ หรือว่า Revo หน้าหล่อนั่นเองนะคะ กระบะหน้าหล่อแบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้มีที่สามเหลี่ยมออโต้นะคะ วันนี้เรามารีวิวกับเจ้าตัวนี้เลย เป็นตัวอ่ารถปี สองพันสิบห้า นะคะ เรียกได้ว่าของเขาเนี่ยจะเป็นตัวท็อปสุดของปีนั้นเลยทีเดียวนะคะ อ่าเสน่ห์ของรถมือสองนะที่กัสเคยบอกนะคะ เหมือนเดิมความเดิมของเขานั่นเองนะคะ ยิ่งเดิมเท่าไหร่ยิ่งสวยนะคะ กับคันนี้อ่าเริ่มต้นกันที่ตัวนี้เลยกระจังหน้านะคะ เป็นโครเมียมนะคะ ใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ ความความเท่ของเขานะคะ กับความพร้อมกับตัวนี้จะเป็นชุดไฟโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็ไฟ แอล อี ดี นะคะ Daylight Guiding นั่นเองนะคะ ชุดตัดหมอกคู่หน้านะคะ ตัวนี้เป็นอ่าเป็น โฟร์ wheel ด้วยนะคะ เป็นตัว โฟร์ wheel ยกสูงนะ เป็นกระบะ สี่ ประตูนะคะ เดิมๆของเขาเลยนะคะ อย่างที่เห็นแม็กขอบ ยี่สิบ โรงงานนะคะ แล้วก็อ่าตรงนี้จะเขียนว่า Hilux สองจุดแปด ก็คือเป็น signature ของรุ่นเขานั่นเอง ไฟเลี้ยวของตัวนี้นะคะ อยู่ที่ด้านข้างกระจกนะคะอ่ะ ตัวนี้เป็นมือจับโครเมียมนะคะ ทั้งหมด สี่ บานนะคะ ตัวนี้เป็นอ่ากุญแจแบบเรียกว่าเป็น smart keyless นะคะ ก็คือสามารถล็อกได้จากตรงนี้เลยอ่ะแล้วก็กดปลดล็อกจากตรงนี้ได้เลยเหมือนกันนะคะ เข้ามาข้างในนะคะจะเป็น push start เนาะตัวนี้พวงมาลัยแบบไฟฟ้านะคะ multifunction เนาะตัวนี้จะมีอ่ารับรับสายโทรออกนะคะ ต่อบลูทูธได้ด้วยเนาะแล้วก็เป็นเกียร์ตัวนี้อ่าจะเป็นเกียร์ manual นะคะ เบาะเนี้ยจะเป็นอ่าเบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะ เป็นแค่ของคนขับเท่านั้นนะ ด้านข้างของคนนั่งนะคะ จะยังเป็นเบาะปรับธรรมดาอยู่นะคะ เป็นการโยกนะคะ เดี๋ยวก็จะลองสตาร์ทให้ดูนะคะ กับเจ้าคันนี้นะคะ อ่ะ ตัวนี้เนี่ยฟังก์ชันเรียกว่าครบเลยนะคะ เป็นกระอ่าเป็นกระบะหน้าหล่ออย่างเดียวไม่พอข้างในความ smart ความเท่ของเขานะคะ ก็ให้มาด้วยนะคะอ่ะเริ่มต้นสตาร์ทปุ๊บ จะเห็นเจ้าตัวนี้เลยอ่ะเป็นจอ ที เอฟ ที นะคะ หรือจอ แอล ซี ดี นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็จะบอกอ่า การขับขี่ทั้งทั้งหมดนะคะ อ่าไม่ว่าจะเป็นรอบวิ่งนะคะ หรือว่ากิโลนะคะ จะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ความเร็วนะคะ ตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นนะคะ หนึ่งแสนกว่าๆเท่านั้นเองกับรถ ห้า ปีนะ ถือว่ายังอ่ายังไม่ได้ช้ำมากนะคะ กลางๆเนาะ แล้วก็ตัวนี้ได้มาพร้อมกับจอด้วยนะคะ เป็นจอแบบ touch screen นะคะ ตัวนี้ เป็น Navigator มาด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวจะลองกดกันกับอ่า Navigator นะคะ ตัวนี้ก็คือสามารถ login ได้เนาะ เจ้าของรถก็คือ login แล้วก็สามารถใส่บ้านของเราได้เลยนะคะ ตัวนี้ให้มาด้วยกับรถนะคะ ฟังก์ชันครบคุ้มค่ามากๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเราดูด้านหน้ากันแล้วก่อนจะไปบอกราคา เดี๋ยวขออนุญาตพาไปดูรอบคันอีกสักครั้งหนึ่งเนาะ อย่างที่บอกเลยตัวนี้เป็นสี่ประตูยกสูงนะคะ ก็เลยจะมีตัวบันไดข้างมาให้ด้วยนะคะ ซุ้มล้อนี่ก็คืออย่างที่เห็นเลยสูงๆแบบนี้เลยนะคะ ไฟท้ายก็คือเป็นอ่าฮาโลเจนอยู่นะคะ สัญลักษณ์อ่า Hilux ตัว G นั่นเองหรือว่าเป็นตัวท็อปของ Toyota นะคะ Hilux Revo สวยแบบนี้เลยมากล้องมองหลังมาด้วยนะคะ ตัวนี้กล้องมองหลังมาด้วยนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์นะคะ การถอยหลังมาด้วย เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ อ่ะดูรอบคันกันไปทั้งหมดแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะเงินสดตัดโปรนะคะ ราคาพิเศษมากๆ เหลือเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้ revo อ่าได้ revo หน้าหล่อคันนี้ไปนะคะ กับราคาสุดพิเศษ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคาเงินสดตัดโปรนะคะ แล้วก็พิเศษนะใครที่มาต้องบอกว่าใครที่มาซื้อรถกับการที่สามเหลี่ยมออโต้นะคะ จะได้โปรโมชั่นดีๆนะคะ เรามีการอ่าเปลี่ยนกันไปทุกๆ สิบห้า วันเลยทีเดียวนะคะ โปรรับรองทุกโปรที่มานะคะ คุ้มแน่นอนนะคะ ใครที่สนใจรถนะคะ สามารถติดต่อการ์ดได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม ห้า ห้า นะคะ หรือว่าเข้ามาที่ร้านได้เลยนะคะ เปิด แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่งทุกวันนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้ากับรถสวยๆของสามเหลี่ยมออโต้อีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่าลืมค่ะ เลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่า เลือกการ์ดสามเหลี่ยมออโต้ ขอบคุณค่ะ
เพื่อให้รถสวยๆ ไปอยู่บนหน้าจอของคุณกดที่ Subscribe ได้เลยครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้กดเลยครับ กดเลย กดหรือยังครับ ถ้ากดแล้วขอบคุณมากครับ